นี้แหละ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามารู้จักกับโรคลัมปีสกินครับ ที่เกิดกับวัวนะครับ สำหรับวัวผมผมก็เป็นอยู่นะฮะ แต่เป็นไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
วอนโซตาตินนี่แข็งไว้วน
ครับ นี่นะฮะ
ไอตินน้ำอยู่ตรงนี้นะ
เป็นแต่ผมก็รักษาจะหายขาดแล้วครับตอนนี้ เหลือหน่อยนึงครับ ตัวลูกนี่ไม่เป็น ดูนะฮะ เจ้าบ๊อบบี้ ถ้าเป็นกับวัวเด็กนี่จะรักษายากอยู่นะครับ
โอ้โอ้
ส่วนมากวัวตัวเล็กนี่จะตายนะฮะ
ว้าย
ภูมิคุ้มกันเขาน้อย
นี่ก็ได้
แต่วัวผมเกิดกับเกิดกับตัวใหญ่นะฮะ ตัวตัวสีขาวนี่ฮะ แม่ของตัวสีแดงฮะ เจ้าบ๊อบบี้นะครับ ดูนะครับ สังเกตวิธีสังเกตนะฮะ อาการของโรคนะฮะ จะเป็นตุ่มขึ้นมานี่ฮะ ตรงหน้าผากไม่ใช่หัวโนนะครับ ดูนะฮะ ตรงนี้ เป็นตุ่มขึ้นมา
แล้วป๊อปปี้ไหน
วัวไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ เป็นหลายตุ่มนะครับ เป็นหลายตุ่มอยู่ประมาณ สี่ห้า ตุ่ม นี่ฮะ
อยากเข้าเหรอ
นี่นะครับ แผลเริ่มแห้งแล้ว นี่นะฮะ แผลแผลแห้งครับ เป็นตุ่มเล็ก ตุ่มเล็ก ตุ่มใหญ่ฮะ ตัวนี้จะเป็นตุ่มใหญ่ หัว วิธีรักษาก็คือ รักษาตามอาการครับ ถ้าวัวเป็นตุ่มนี่รีบ รีบปรึกษาปศุสัตว์เลยครับ พวกสัตวแพทย์ คลินิกรักษาสัตว์อย่างนี้นะฮะ รักษาได้นะครับโรคนี้ นี่ฮะ สัตวแพทย์หรือว่าปศุสัตว์เขาก็จะมาฉีดยาฮะ ของผมฉีดไปสองเข็มครับตัวขาวนี้ เป็นถ้าถามเขาก็เขาจะบอกว่าเป็นยาลดไข้เข็มหนึ่งแล้วก็ยารักษาโรคผิวหนังนะฮะ รักษาตามอาการฮะ เข็มหนึ่งครับ ฉีดไปสองเข็ม แล้วตุ่มเขาก็ยุบยุบลง ตัวที่ไม่ยุบมันก็แบบนี้นะฮะ นี่นะครับ มันก็แตกแล้วก็แห้งเป็นหิดนะฮะ เป็นสะเก็ดตกสะเก็ดไป
จ้า
อยากให้แห้งเร็วก็ซื้อยานะครับ ยาฆ่าหนอนนะฮะ
กับกับกับ
อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับผมใช้จริงครับตัวนี้
โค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  ก็มีคำถามเขากด
นี่นะครับ
โคโคทำไมแบบจ้า
ยาฆ่าหนอนนะฮะ
สวัสดีครับผมจะไม่โต
รักษา
โดนหลัง
โรคหิดโรคอะไรที่
โตมาที่นี่
รักษาแผลวัวไม่ใช่โรคหิดนะฮะ
อืมครับกู
นี่นะครับ กาซันอะไรไม่รู้นะ
ครับพี่
แต่ก็ใช้ดีนะครับ
สวัสดีครับโตแตโกโต
ใส่แล้วมันก็
โตโซแก
แผลก็แห้งนะครับนี่นะ
ลาโตเจ
นี่นะฮะ
สวัสดีครับ
ประมาณสี่ห้าตุ่ม
แม่โต ยากจะโดนยาก ตัว
วัวไม่ค่อยเชื่อง นี่นะครับสาเหตุก็
ต้องกลัวอาทิตย์ตามดู
เกิดจากแมลงนะครับมากัดนะฮะ
แล้วก็ปีนขึ้นไป
แมลงกัด
แล้วก็ทำแบบนี้
แมงอะไรนะฮะแมงเลือด วิธีป้องกันก็คือ
ไม่ต้องกลัว
ติดไฟให้ครับหลอดไม่กี่บาทเองครับ
น่ารัก
สั่งมาทางเน็ตก็หลอด สองร้อยกว่าบาท เป็นหลอดโซลาร์เซลล์นะฮะหลอดไฟไล่แมลง
ไม่ต้องกลัวแล้วก็ทำ
สว่างทั้งคืนครับตัวนี้
อาทิตย์จับตรงนี้เลย แล้วก็ลงมาตรงนี้
พยายามฉีด
เลี้ยวขาลงมาตรงนี้ทำแบบนี้
ฉีดยาฉีดอะไรที่ไล่แมลงได้นะครับทำความสะอาด
ก็ลงมาแบบนี้
ทำความสะอาดคอกให้เขา
แล้วก็ทำแบบนี้
นี่ฮะแมง เต็มเลยครับทั้งแมงวันดูดเลือดทั้งทั้งอะไรนะ
ขาอีกข้างนึง
ลัมปีสกินนี่รักษาได้นะครับ
ได้แล้วง่ายไหม
นี่ก็กินยานะยาคางถนนฮะ ฮอบบี้ทักทายหนะครับ นี่นะฮะตัวเล็กก็
นี่น่ารัก
รู้สึกจะป่วยนิดหน่อยครับ
ตัวนี้
จะเริ่มต้นจาก ที่คอบวมๆนี่ฮะตรงนี้นะฮะ นี่นะ คอบวมๆแต่เป็นไม่เยอะครับตัวเล็ก
แล้วก็มีหางแบบผม
มีตุ่มขึ้นมาตุ่มหนึ่ง
ป๊าป๊า แม่เบลอะเอาหางตี
นี่นะครับ ฉีดยาป้องกันไว้ก็ หายครับ
แล้วตัวนี้ก็น่ารักนะ
มันก็ยุบไป ถ้าของเพื่อนๆเป็นรีบฉีดเลยนะครับอย่าปล่อยให้เป็นเยอะถ้าเป็นเยอะแล้วรักษายากนะครับ
แต่
ยิ่งหน้านี้ฝนชุกนะครับ ฝนตกเยอะ
กลัวได้เหรอ ไม่ได้กลัวเดินมาไม่
อากาศชื้นนะครับแมลงก็เยอะครับ พวกยุงพวกแมงแมลงดูดเลือด
แม่เบลอะเอาหางตีน้องวิว อ๋อไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
แล้วแม่เบลแล้วแม่เบลเอาขาตีตะตีน
โอเคครับเดี๋ยวขอจบ คลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ
ต้องแล้ว
ป๊าป๊า
แม่เบลเอาแม่เบลอะเอาเอาหางตีตีแขน
ครับขอบคุณครับ ครับ
โคตรตลกเลย
อืม